สวัสดีครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับเรากำลังอาบน้ำให้กับน้องปอมแล้วก็น้องชิสุนี่ครับน้องเป็นเพื่อนรักกันนะมาจากบ้านเดียวกันต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะก็เลยได้อาบน้ำด้วยกันเลยลงอ่างเดียวกันนะครับเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับแบบนี้ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของเราติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่วยลดเห็บหมัดลดผื่นแดงผื่นคันได้ด้วยครับ แล้วก็เวลาที่ใช้แชมพูอย่าลืมนะครับละลายน้ำก่อนใช้แล้วก็ล้างให้สะอาดเวลาที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะมันจะได้ช่วยลดปัญหาเรื่องการแพ้แชมพูหรือว่าสารตกค้างหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แชมพูตกค้างที่ผิวหนังและขนของน้องนะครับมันจะได้ไม่เกิดอาการผื่นแดงผื่นคันนะครับเราจะบีบต่อมเหม็นให้ให้ดูด้วยนะครับต่อมเหม็นจะอยู่ตรงก้นของน้องนะครับเราจะยกหางน้องขึ้นแล้วก็ค่อยๆบีบไล่จากก้นของน้องเห็นไหมพุ่งออกไปละนี่ จูดเลยทีเดียวนะครับมันจะเป็นสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวนะครับเราบีบให้น้องทุกครั้ง นะครับที่อาบน้ำนะน้องหมาน้องแมวทุกครั้งที่อาบน้ำมันจะได้ลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับ เป็นน้ำออกสีดำๆนะครับมันจะมีกลิ่นคาว นี่น้องปอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ช่างก็จะบีบให้กับ น้อง เดี๋ยวรอคิวเดี๋ยวรอคิว ต่อมเหม็นให้กับ น้องชิสุด้วยนะนี่นะครับวิธีการบีบก็ยกหางน้องขึ้นแล้วก็ค่อยๆบีบไล่ออกจากก้นน้องนะครับ เพื่อเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ในต่อมเหม็นของน้องออกนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นคาวหลังการอาบน้ำครับ ค่อยๆบีบไล่ไม่ต้องบีบแรงนะเดี๋ยวน้องจะเจ็บก้น นี่ออกมาแล้วเห็นไหมนี่ฮะเป็นสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวนะบีบให้ทุกครั้งที่อาบน้ำให้กับน้องนะครับจะได้ช่วยลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดีดินดูกาสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ